ใครรู้บอกหน่อยนะบอกหน่อยว่า ทำไมล่ะทำไมจะต้องเสียเงินเยอะแยะเลยค่ารังวัดน่ะมันเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ใช่เหรอมันเป็นหน้าที่ของเขาโดยตรงไม่ใช่เหรอ ด้วยเหตุผลยังไงล่ะไอเสียธรรมเนียมเล็กๆน้อยๆอันนั้นก็เข้าใจอยู่แต่มันเยอะนะมันเยอะ
เดี๋ยวมาฟังคำตอบนะครับ ผมทนายเกรียงไกรนะครับจาก Facebook คลินิกที่ดินนะครับ ท่านผู้ชมครับค่ารังวัดที่ดินนะครับเขามีบทบัญญัติของกฎหมายและกฎกระทรวงกำหนดเอาไว้นะครับก็คือกฎกระทรวงฉบับที่ 48 ครับกำหนดให้ค่าใช้จ่ายในการรังวัดที่ดินให้พี่น้องประชาชนชำระแบบเหมาจ่ายครับเขากำหนดค่าใช้จ่ายให้พี่น้องประชาชนจะต้องชำระอยู่ 3 เรื่องคือ อันแรกเลยก็คือค่าพาหนะเดินทางครับ ค่าพาหนะเดินทางก็คือค่ารถแบบเหมาทั้งวันนะครับไม่ใช่ว่าเหมาแค่เที่ยวไปเที่ยวกลับนะครับ อันที่2ก็คือค่าคนงานรังวัดนะ ค่าคนงานรังวัดก็คือทีมงานรังวัดอ่ะซึ่งเป็นลูกน้องช่างทั้งหมดนะครับเป็นลูกจ้างรายวันฮะแต่ค่าช่างกับค่าเครื่องมือเนี่ย ช่างเขามีเงินเดือนอยู่แล้วครับค่าเครื่องมือหลวงซื้อให้ครับอันนี้ไม่ต้องจ่ายครับอีกอย่างหนึ่งก็คือค่าส่งหมายแจ้งเจ้าของที่ดินข้างเคียงครับเขาคิดเหมาจ่ายก็คือ200 บาท นะครับเพราะฉะนั้นมีอยู่3อย่างครับ1ค่าพาหนะเดินทาง2ค่าคนงานรังวัด3ค่าใช้จ่ายในการส่งหมายแจ้งเจ้าของที่ดินข้างเคียงครับทีนี้เรามาดูว่าเขามีอัตราเท่าไหร่ครับทีนี้คำว่าอัตราเท่าไหร่เนี่ยเขาบอกว่า ให้จ่ายในลักษณะเหมาจ่ายตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยครับนะครับแล้วมาดูอัตราค่าใช้จ่ายกันนะครับ ผมข้ามไปดูการรังวัดโฉนดเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ใช้ระบบดาวเทียมในการรังวัดที่ดินนะครับรังวัดโดยวิธีแผนที่ชั้นหนึ่งฮะ นะครับค่าใช้จ่าย มาดูนะครับคิดตามจำนวนเนื้อที่ครับถ้าจำนวนเนื้อที่ไม่เกิน5ไร่ค่าพาหนะเดินทาง 1,600 บาท นะครับค่าคนงานคนละ420 บาทจำนวน4คนฮะ 1,680 ครับ ค่าส่งหมายแจ้งข้างเคียง200ฮะ ถ้าไม่เกิน5ไร่รวมเป็นเงิน 3,480 บาทอันนี้เป็นราคาเริ่มต้นเลยครับ ทีนี้ถ้าเนื้อที่เกิน5ไร่แต่ไม่เกิน15ไร่ อันนี้เขาคำนวณค่าใช้จ่ายจากวันทำการรังวัด2วันฮะค่ารถวันละ 1,600 บาท2วันก็ 3,200 บาทครับ แล้วค่าคนงานรังวัดก็2วันเหมือนกันนะครับก็คือ 3,360 บาท ค่าส่งหมายแจ้งข้างเคียง200รวมเป็น 6,760 บาท นะครับไม่เกิน30ไร่ เขาคำนวณค่าใช้จ่ายจากวันทำการรังวัด3วันฮะ รวมเป็นค่าพาหนะเดินทาง 4,800 บาท ค่าจ้างคนงานรังวัด 5,040 บาทรวมเป็น 10,040 บาท อันนี้ฮะ มันเป็นระเบียบของกระทรวงมหาดไทยซึ่งออกมานะครับในยุคของรัฐบาลชุดนี้นะครับ ก็เป็นไปตามอัตราที่กฎกระทรวงเขารับรองไว้นะครับเพราะฉะนั้นจะถูกจะแพงนะครับไม่ได้เกี่ยวกับกรมที่ดินไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ ออกระเบียบกระทรวงมหาดไทยมาแบบนี้ เขาจะต้องปฏิบัติแบบนี้เรียกต่ำกว่านี้ก็ไม่ได้เรียกสูงกว่านี้ก็ไม่ได้วันนี้ได้คำตอบแล้วนะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ช่วยแชร์ต่อๆกันไปนะครับเพราะฉะนั้นจะถูกจะแพงเป็นเรื่องของรัฐบาลนะรัฐบาลคนดีของท่านนั่นแหละครับ